เฮ้ย โฮฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ว้าว วันนี้เราอยู่ที่ริมน้ำ ไอ้เจ้าจระเข้กับอีกัวน่าตัวนี้มาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ ดูนี่สิ พวกเขามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนโอ้ย เจ้าอีกัวน่า อีกัวน่า กับ crocodile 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 จะขึ้นไปหาเจ้าพวก เอ้ย อันนี้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ช้างแมมมอธ ว้าว เขากำลังจะต่อสู้กัน My God เฮ้ย เจ้า อันนี้ไอรอนแมน ไอรอนแมน ว้าว ไอรอนแมนมาช่วยแล้ว ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม โอ้โหโอ้โหอ้าว นี่ดีกว่า ไปสิ เจอกันสิ เอาต่อสู้กันเลยข้าต่อให้สองต่อหนึ่งแล้วกัน โอ้โห my god นี่ล้มไปแล้ว ดูนี่สิทุกคน ว้าว เจ้าจอร์จโอ้โหสุดยอดไปเลย และนี่ก็ไดโนเสาร์โอ้เย่เฮ้ดูนี่สิ Apple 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 โอ้ไอรอนแมนมาใหม่แล้วกันชิวโอ้เช่เฮ้นี่ T-Rex เจ้า T-Rex เจ้า T-Rex ช้างแมมมอธโอ้ย อันนี้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวนี้เดินได้ไหมคนนี้เดินได้ เดี๋ยวเดินบนน้ำดีกว่า ไดโนเสาร์จะลงน้ำไปแล้วพี่เอาหัวมันนะนี่ทุกคน ว้าว โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย horse โอเค